กันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยคลิปนี้เป็น EP ที่ 95 นะทุกคนพบกันอีกแล้วนะในคลิปนี้สำหรับการแจกอั่งเปานะสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาแจกอั่งเปาเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบและมีวิธีการรับและช่วงเวลาการรับแน่นอนนะนานๆแจกทีนะมีจำนวนจำกัดสำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะสำหรับใครที่อยากรับรอรับได้เลยใน EP นี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะทำการเล่นแอปหาเงินหลังจากที่เราได้ทำการอัปเดตไปแล้วนะบอกไว้ก่อนนะทุกคนสำหรับใครที่อยากรับมีเวลาบอกอยู่นะทุกคนมีเวลาบอกดูเวลาให้ดีนะทุกคนจะมีการ บอกช่วงเวลาอยู่นะครับสำหรับวิธีการรับก็จะมีให้ช่วงประมาณช่วงท้ายคลิปนะทุกคนก็ต้องมารอลุ้นแล้วกันสำหรับใครที่อยากรับนั่นเองว่ามีวิธีการรับของเรายังไงนั่นเองนะใน EP ที่ 95 มารอลุ้นกันดีกว่าว่าใครจะเป็นผู้โชคดีกันบ้างตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม Crazy Win ไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมหาเงินเข้า truemoney wallet ที่เปิดมานานแล้วนะยังสามารถถอนเข้า truemoney wallet ได้ปกติอยู่เราก็จะถอนจากแอปนี้ละกันเข้า truemoney wallet นั่นเองนะสำหรับใครที่สงสัยพี่เล่นตอนนี้ทันไหมนะสำหรับของผมนะทุกคนไม่แนะนำให้เพื่อนๆทำการเล่นสำหรับใครที่สงสัยนะพี่เล่นทันไหมตรงนี้ไม่น่าทันนะทุกคนกว่าเพื่อนๆจะทำการสะสมคะแนนได้และสามารถถอนออกมาได้อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณ 4-5 เดือนนั่นเองนะทุกคนใช้ระยะเวลานานมากๆแล้วก็มองว่าไม่ค่อยคุ้มนะเกมอาจจะปิดไปก่อนเพื่อนๆที่จะทำการถอนก็ได้เผื่อใครสนใจที่อยากทำการเล่นลองดูนะทุกคนว่ามันจะถอนได้เร็ว ก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปและการสำหรับใครที่ อยากรับนั่นเองนะทุกคนสำหรับ เกม Crazy Win นั่นเองนะเราจะทำการถอนตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ที่ 43,000 กว่าคะแนนนะทุกคนในการถอนเงินเข้า truemoney wallet แล้วก็มีธนบัตรด้วยตอนนี้ก็ต้องทำการสะสมให้ครบ 1,400 เหรียญนะทุกคนตอนนี้ก็มีแค่ 370 เหรียญเท่านั้นเองนะทุกคนก็มีไม่เยอะนะแล้วก็เหรียญของเรานะทุกคนที่เป็นเหรียญทองนะก็สามารถแลกได้อยู่ที่17 บาทนั่นเองโอ้โหอัตราการแลกเปลี่ยนเพื่อนๆก็ลองพิจารณาดูดีละกันนะสำหรับเวลาในการรับนะทุกคนผมจะทำการแปะลิ้งก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะทุกคนจะเขียนบอกว่า จุด EP 95นะทุกคนจุด EP 95 จะมีคำว่าจุดนะทุกคนและ EP 95 นะตรงนั้นนะทุกคนจะเป็นคลิปนะทุกคนที่ไว้สำหรับดูเวลาในการรับนั่นเองหรือดูเวลาในการแจกนั่นเองของวันนี้นะว่าผมเริ่มแจกช่วงไหนเดี๋ยวจะทำการแปะลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปสำหรับใครที่รู้แล้วดูวิธีการรับได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับวิธีการรับของเรานะก็ดูช่วงท้ายคลิปแล้วกันเดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนของเรากันก่อนนะว่าจะสามารถถอนเงินเข้า truemoney wallet ได้ไหมถอนไปล่าสุดช่วงวันที่ 31นะทุกคนวันที่31มีนานั่นเองนะทุกคนก็นานพอสมควรอยู่อ่ะเดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนของเรากันดีกว่าทำการกดคลิกที่ถอนทำการกดคลิกที่ส่งนะมาดูกันดีกว่าว่าจะสามารถถอนเงินเข้า truemoney wallet ทันทีไหมหรือจะมีการอัปเดตอีกทีนั่นเองนะทุกคนรอดูแล้วกันตอนนี้ก็คำนวณนะทุกคนจากการดูวิดีโอของเราไปก่อนนั่นทุกคน นี่เราก็ดูวิดีโอไปเรื่อยๆนะทุกคน ก็ประมาณ30กว่าวินะครับประมาณ30กว่าวินะครับมาดูกันดีกว่านะว่า จะสามารถถอนเข้า truemoney wallet ได้ไหม นี่โอ้โหเป็นโฆษณาที่หาเงิน truemoney wallet นะทุกคนที่มองว่าน่าจะเป็นแอปทดลองก่อนเปิดตัวนั่นแหละนะก็มองว่าไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ทำการกดคลิกกาออกมีปุ่มกาออกไหมเนี่ย ทำการกดคลิกกาออกได้เลยมีปุ่มกาออกไหม เดี๋ยวลองหาดูก่อนนะ เราต้องรอประมาณ8วินะครับก็สามารถถอนเงินเข้า truemoney wallet ได้แล้วนะ ทำการกดคลิกกาออกได้เลย กดคลิกที่ปุ่มกาออกนะกดกาออกอีกครั้ง นี่ตอนนี้นะครับเราก็ได้ทำการถอนไปเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนี่ตอนนี้นะครับการถอนของเราอยู่ระหว่างดำเนินการนั่นเองนะทุกคนประมาณนี้แล้วกันสำหรับการถอนของเราเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการสร้างซองอั่งเปาของเรากันดีกว่าเวลานะทุกคนได้บอกไปแล้วนะทุกคนว่าแจกช่วงไหนวิธีการดูเวลานะทุกคนก็บอกไปแล้วในคลิปนั่นเองเดี๋ยวมาดูกันดีกว่าสำหรับการสร้างซองอั่งเปาใน EP นี้เป็น EP ที่ 95 นั่นเองมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการสร้างซองอั่งเปาของเรานะทุกคนสำหรับการสร้างซองอั่งเปาของเราก็จะทำการแจกอยู่ที่เท่าไหร่ดีทุกคนสำหรับการสร้างซองอั่งเปาเอ้ยเดี๋ยวไปมั่วแล้วทุกคน สร้างซองอั่งเปา QR code นี่อยู่ตรงนี้นะทุกคนได้ไหมไม่น่าได้นะทุกคนเฮ้ยมี QR code ให้สแกนด้วยอ่ะทุกคน แต่เราเอาแจกซองธรรมดาแล้วกันนะทุกคนแจกซองธรรมดาแล้วกันสำหรับตรงนี้นะฮะจะทำการแจกอยู่ที่65 คนนะและจำนวนการรับแจกอยู่ที่เท่าไหร่ 45 คนเท่านั้นนะทุกคนและเป็นแบบสุ่มนั่นเองนะสำหรับใครที่ทันนะทุกคนดีใจด้วยนะสำหรับใครที่ไม่ทันก็ต้องรอติดตาม EP หน้านะต้องรอติดตาม EP หน้านะทุกคนมีจำนวนจำกัดนั่นเองอาจจะแจกไม่เยอะนะทุกคนสำหรับใครที่อยากรับอีกนะกดติดตามได้เลยนะทุกคนแล้วก็ขอคนละ1ไลค์นะทุกคนขอคนละ1ไลค์เพื่อทำการแจกในครั้งถัดไปใน EP ต่อไปนั่นเองนะทำการกดสร้างซองนะทำการกดคลิกถัดไปทำการกดยืนยันนะครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการสร้างซองไปเป็นที่เรียบร้อย มาดูกันดีกว่านะครับสำหรับการรับใน EP ที่ 45 เฮ้ยไม่ใช่ 45 ดิ 95 นะทุกคนก็มาดูกันดีกว่าสำหรับการรับของเรานะทำการกดคลิกเพิ่มเติมได้เลยสำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะทำตามนี้ได้เลยนะกดคลิกเพิ่มเติมนะแล้วก็ขอคนละ1ผู้ติดตามนะทุกคนขอ1ผู้ติดตามแล้วก็ขอคนละ1ไลค์หน่อยละกันนะทุกคนเพื่อจะสร้าง EP ต่อไปนั่นเองนะทำการกดคลิกใต้ล่างคลิปได้เลยนะทำการกดคลิกเพิ่มเติมอีกครั้งเพื่อจะทำการเปิดหาลิงก์นั่นเองนะทุกคนตรงนี้นะทุกคนสำหรับเวลาในการแจกผมบอกไปแล้วนะทุกคนมีวิธีการดูยังไงนะสำหรับการรับของเรานะทุกคนผมจะไม่แจกตัวด้านบนนะทุกคนผมจะไม่แจกตัวด้านบนนะจะมาแจกตัวด้านล่างแทนนะทุกคนนี่จะมาแจกตัวด้านล่างแทนตรงนี้นะทุกคนจะมาแจกอยู่ตรงนี้นะนี่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับทำการเลือกสุ่มลิงก์ได้เลยจะมีลิงก์ให้ 4-5 ลิงก์เนี่ยทุกคนในการสุ่มเพราะมีการแจกจำนวนจำกัดนั่นเองสำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรนะสำหรับใครที่อยากรับรอรับได้เลยนะทำการกดคลิกสุ่มสัก1ลิงก์แล้วกันมาดูกันว่าจะมีการ รับไหมทุกคนไม่มีนะเอาใหม่เอาใหม่ทุกคนเอาใหม่นะสำหรับตรงนี้แล้วนะทุกคนจะมีการสุ่มนะถ้าเพื่อนๆสุ่มเจอจะมี1ใน5ลิงก์นี้เท่านั้นที่จะมีลิงก์อั่งเปานั่นเองนะทุกคน มีไหมไม่มีนะโอ้โหผมไม่มีดวงหรือผมจำไม่ได้เนี่ยทุกคน <laughs> ผมไม่มีดวงหรือจำไม่ได้เนี่ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เอาลิงก์ตัวที่3แล้วกันมาลองดูนะจะมีไหม ลิงก์ตัวที่3ลองดูนะกดคลิกเพิ่มเติมนะทำการกดเพิ่มเติมหาลิงก์ไม่มี โอ้โหมาดูลิงก์ตัวที่5กันดีกว่านะทุกคนทำตามนี้ได้เลยนะทุกคนเปิดหาลิงก์ดูเวลาในการแจกด้วยถ้าเพื่อนๆนะทุกคน กดไปแล้วไม่เจอลิงก์ดูเวลาดีๆในการแจกอาจจะแจกก่อนหรือหลังก็ได้นั่นทุกคนทำการกดคลิกเพิ่มเติมทำการกดเพิ่มเติมอีกครั้งมีไหมไม่มีนะโอ้โหทำไมไม่มีเนี่ย ทำไมไม่มีเนี่ยเอามาดูอันใหม่อันใหม่อันใหม่อันที่5อันสุดท้ายของเรามันต้องมีสิทุกคนมันต้องมีนะครั้งสุดท้ายของเรานะทำการกดคลิกเพิ่มเติมกดเพิ่มเติมอีกครั้งนี้เจอไหมทุกคน เจอไหมอ้าวเฮ้ยทำไมไม่เจอเนี่ยทุกคนสำหรับการแจกหรือผมแจกตัวด้านบนน่ะทุกคนเดี๋ยวมาดูนะ ผมอาจจะแจกตัวด้านบนก็ได้นะทุกคนในคลิป EP ที่94นะน่าจะอยู่ตัวด้านบนแหละนะ สำหรับ EP ที่94ของเรานะ ตัวนี้จะต่างกันนะ EP ที่95จะอยู่ด้านล่างนะ เพื่อนๆต้องดูให้ดีด้วยนะถ้าใครพลาดก็เปิดเหมือนผมนั่นแหละนะเปิดดูหาดูทั้งหมด จะมีไหม ไม่มีนะโอ้โหจะหาเจอไหมเนี่ย กดคลิกเปิดหาลองดูได้ไหม ต้องได้สิทุกคน มีไหมโอ้โห อ้าวเฮ้ยทุกคนไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยหรือผมไม่ได้แจกอะทุกคนผมแจกอยู่นะ เจอแล้วทุกคนเจอแล้วโอ้โหหาตั้งนานทุกคนหาตั้งนานนะนี่ก็จะมีลิงก์แบบนี้ตรงนี้เป็น EP ที่ 93 นะทุกคนสังเกตดูตรงนี้นะเป็น EP ที่ 93 และจะมีลิงก์ให้ตรงนี้กดคลิกเข้าไปที่ลิงก์ได้เลยนะทุกคนก็จะมีลิงก์การแจกอยู่ที่ 95 บาทแต่การรับอยู่ที่ 65 คนตรงนี้ก็การแจกเต็มไปเป็นที่เรียบร้อยแจกหมดไปเป็นที่เรียบร้อยและข้อโค้ดหมดอายุไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับการรับก็มีประมาณนี้นะทุกคนเลือกสุ่มได้เลย1ใน4ลิงก์นี้เท่านั้นนะทุกคน1ใน4ลิงก์นี้เท่านั้นนะทุกคนผมลองหาดูแล้วก็นึกว่าจะไม่เจอทุกคนเดี๋ยวมาดูกันดีกว่ามันอยู่ในลิงก์นี้นะสำหรับใครที่สงสัยนะ อัปเดตการถอนเงินตรงนี้หรือเปล่าเดี๋ยวตัวไหนนี่มันอยู่ตรงนี้นะทุกคนที่เราได้ทำการแจกไปนั่นเองนะทุกคนที่เราได้ทำการแจกไปนั่นเองอยู่ตรงนี้นั่นเองนะเพื่อนๆก็เลือกสุ่มได้เลยนะทุกคนเพื่อนๆจะได้รับไหมนะทุกคน1ใน4ถึง5ลิงก์นี้เท่านั้นวิธีการรับบอกไปแล้วนะทุกคนว่าการแจกเป็นยังไงนั่นเองโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ